แผนกของเล่นบ้าง
โอเคโอเค
ไปเดินดูว่าตอนนี้ของเล่นมีอะไรใหม่บ้าง
อ๋อฮะอ๋อ
แค่เดินผ่านเฉยๆปกติใช่ไหมฮะถ้าเอาจริงๆแล้วปกติเวลาคชามาเข้าห้างช้อปปิ้งแต่ละทีจะตั้งจุดประสงค์มาตั้งแต่บ้านเลยว่าวันนี้จะมาช็อปอะไร
<laughs> เดินผ่านเฉยๆ ครับผม อ่ะฮะ
อย่างบางวันก็จะเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬา
อืม
รองเท้าสตั๊ดลูกฟุตบอล
อ่ะฮะ
ไม่พูดสิเพิ่งแพ้ไป ใจ
<laughs>
บางวันก็ เครื่องสำอางอะไรเครื่องสำอาง
เดี๋ยวพอเครื่องสำอางปุ๊บไม่มีใครเชื่อเลยว่าน้องซื้อเครื่องสำอาง
เอาจริงๆ
เออเชื่อป่ะ อ๋อเชื่อด้วยไม่ได้ว่าอะไรเลยอ๋อโอเคโอเคโอเค
หรือบางวันเราก็ตั้งใจตั้งเป้าออกมาหาของกินอย่างเดียวเลย
อ๋อนะฮะ
ผมจะชอบแบบเดินไปเดินมา
คือแล้วแต่ว่าวันนี้มีจุดประสงค์ในการซื้ออะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีโปรโมชั่นดีๆมันมีแบบว่าส่วนที่ทำให้เราดึงดูดอยากจะมาซื้อไหม
เอ้าแล้วจะรออะไรล่ะครับก็ไปสิ
<laughs> นะฮะมันก็เซ็นทรัลที่นี่
เซ็นทรัลสิครับ
มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตอนนี้ลด30แล้วก็สินค้าคุณภาพลด
ครับผม
70% นะฮะ
แต่คุณแม่ผมได้ยินหูผึ่งหายไปเลย
อ้าวจริงเหรอคุณแม่หายไปแล้วเหรอฮะ
หายไปเลย
<laughs> อาจจะมาซื้อของให้น้องๆไง นะฮะแล้วตอนนี้น้องคชามีผลงานอะไรอยู่บ้างครับ
ก็ซิงเกิลที่เพิ่งได้ร้องไปล่าสุดนะฮะคือผลงานล่าสุดชื่อเพลงว่าสถานการณ์เป็นรองนะครับแล้วก็หลังจากนี้ประมาณนี่เดือนอะไร
ครับ
กันยา
สิงหาธันวากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา
อีกประมาณเดือนหนึ่งถึง2 เดือนเนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดปล่อยออกมาซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่แล้วก็ ช่วงไล่เลี่ยกับซิงเกิลเนี่ยจะมีอัลบั้มเต็มออกมาให้แฟนๆได้เป็นเจ้าของกัน
ครับผม ฮะนอกเหนือจากซิงเกิลแล้วยังมีผลงานอื่นอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวปลายปีครับผมบอกไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เราติดตาม
นะฮะเพราะฉะนั้นฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้พี่เห็นบอกว่าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเขาขอถ่ายรูปกับน้องหน่อย
ครับผม ครับ
นะฮะเดี๋ยวพี่ให้เวลาน้องอ่ะถ่ายด้านกับด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายก่อนอ่ะพี่ให้ด้านซ้ายก่อนนะฮะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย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 ด้านซ้ายนิดหนึ่งครับพี่ ด้านซ้ายก่อนด้านซ้าย ซ้ายแล้วพร้อมนะพร้อมนะ ด้านซ้ายพร้อมนะโอเค พร้อมนะพร้อมนะครบแล้วนะครับด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้า
ขวาก่อนเดี๋ยว
ด้านขวาก่อนด้านขวาก่อนครับด้านนู้นนะครับนะ <laughs> น่ารักเชียว <laughs> นี่แหละครับคือความน่ารักของน้องกระชายเอฟนั่นเองนะฮะ อ่ะ พร้อมนะฮะด้านหน้าด้านหน้า <laughs> นะฮะอ่ะถ่ายรูปนะครับแล้วเดี๋ยวหันด้านหลังอีกด้านหนึ่งพร้อมให้น้องๆถ่ายคู่กับแฟนคลับเลยนะฮะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะไปถ่ายรูปนะครับ อ่ะหันหลังนิดนึงครับให้น้องๆถ่ายกับแฟนคลับเลยครับมาเลยใกล้ชิดกันให้เต็มที่นะฮะชูป้ายไฟชูป้ายไฟด้วยป้ายไฟไปไหนอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวขึ้นมาก่อนจะรีบเก็บไปไหนแหม <laughs> เขาบอกออกกล้องก่อนใช่ไหม โอเครีบๆออกมาออกมาออกมาเร็ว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  <laughs>